ครับผมช่างเบลชอชุมพล นี่จะมาบอกแนวทางทำเกียร์ชักเจ็ดนะวัยรุ่น นี่คือฝั่งตัวขับฝั่งคลัตช์นะฮะเราจะเจียร์ออกไป 1.5 มิลวัยรุ่น ก็วัดก่อนเลยง่ายๆ วัดจากร่องเนี้ย ร่องของเกียร์หนึ่งเนี่ย ร่องของเกียร์หนึ่งเนี่ย มาชนกับขอบของเกียร์สาม วัยรุ่นวัดดูมันได้เท่าไหร่ มันได้ 11 มิลครึ่งวัยรุ่น มันได้ 11 มิลครึ่ง หักออกมิลครึ่งนะครับ หักออกมิลครึ่ง หักออกมิลครึ่ง แล้วก็มาวัด นี่ มาวัดตัวเนี้ย วัดตัวจริง ตัวจริง วัดออก 4 มิลครึ่ง พับมันไม่ได้ ติดเครื่องวัยรุ่น ถึงเจียร์ เปิด นั่น ผมทำเป็นตัวอย่างไง ผมเจียไว้ใกล้เสร็จแล้วอะ วัยรุ่นก็วัด ปั๊บ มันก็เหลือ 10 มิล ใช่ป่ะ 11 มิลครึ่ง ตัดออกไปมิลครึ่งมันเหลือ 10 มิลอยู่แล้ว นะครับ แค่นี้แหละ ลองดู ผมช่างเบลชอชุมพล